ผู้กองสั่งร้อยเอกหญิงถอดเสื้อต่อหน้าทหารทั้งค่าย คำสั่งสุดช็อกที่สะเทือนทั้งกองร้อย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับยิ่งอันตรายกว่าที่ใครคิด สารวัตรทหารบุกกลางดึก เสียงกุญแจมือก้องไปทั่วค่าย และในเช้าวันรุ่งขึ้น ความจริงทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดโปง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่คำสั่งปกติ แต่คือเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนชะตาของทุกคนตลอดไป ค่ำคืนในค่ายทหารเงียบสงัด ไฟสลัวจากเสาไฟริมสนามสะท้อนบนพื้นดินแห้งแตกระแหง เสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นก้องกังวานในอาคารกองร้อย ร้อยเอกหญิง ศศิธร ยืนตรงกลางห้อง ดวงตาทุกคู่ของทหารชายเบิกกว้าง อากาศรอบตัวหนักอึ้งจนหายใจติดขัด ผู้กอง ชาญชัย ก้าวเข้ามา น้ำเสียงเข้มดุดันก้องไปทั่วห้อง เขาออกคำสั่งที่ไม่มีใครคาดคิด ถอดเสื้อออกต่อหน้าทุกคน เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที ศศิธรตัวสั่นมือเย็นเฉียบ เหงื่อซึมตามไรผมแม้อากาศเย็นเฉียบ แสงไฟกระพริบเล็กน้อย เงาของเธอสั่นไหวบนผนังซีเมนต์ ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออก หัวใจเธอเต้นแรงราวจะทะลุอก เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอก ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ ริมฝีปากเธอเม้มแน่น ลมหายใจสั้นกระชั้น ความอับอายกดทับเหมือนหินก้อนใหญ่ ทันใดนั้น เสียงส้นรองเท้าเหล็กกระทบพื้นก็ดังขึ้นจากนอกห้อง ประตูไม้ถูกผลักเปิดอย่างแรง สารวัตรทหารในเครื่องแบบเต็มยศบุกเข้ามา เสียงฝีเท้าหนักแน่นสะท้อนก้อง บรรยากาศเปลี่ยนเป็นความเงียบงันทันที ทุกคนชะงัก ศศิธรมองไปยังใบหน้าของสารวัตร แววตาเข้มข้นราวกับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้ สายตาของสารวัตรทหารกวาดไปรอบห้อง ทหารทุกนายยืนแข็งเหมือนถูกแช่แข็ง เสียงหายใจของแต่ละคนดังชัดเจนกว่าทุกครั้ง ผู้กองชันชัยขยับกายเล็กน้อย เหงื่อซึมออกจากหน้าผาก ดวงตาแข็งกร้าวกลับสั่นไหวเพียงเสี้ยววินาที สารวัตรก้าวช้าๆเข้ามา รองเท้าเหล็กกระแทกพื้นจังหวะมั่นคง เสียงก้องสะท้อนจนผนังทั้งห้องสั่นสะเทือน เขาหยุดยืนตรงหน้าศศิธร เงาสูงใหญ่บดบังร่างเธอเกือบมิด ลมหายใจเธอสั่นไหวใกล้จะขาดห้วง ทุกคนรอบข้างไม่กล้าขยับ บางนายเบือนหน้าหลบ บางนายกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเนื้อ เสียงของสารวัตรดังขึ้นต่ำทุ้มและชัดถ้อย ใครเป็นคนสั่ง ความเงียบกดทับเหมือนฟ้าคลุมลงมา ดวงตาทุกคู่หันไปที่ผู้กองชาญชัย ร่างของเขาแข็งค้างอยู่กับที่ ศศิธรก้มหน้า หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา ฝ่ามือเธอเปียกชื้นจนจับอะไรไม่มั่น สายตาสารวัตรกวาดไปยังผู้กอง ความกดดันหนาหนักยิ่งขึ้น เสียงรองเท้าบูทยกเท้าเคลื่อนไปข้างหน้าอีกก้าว บรรยากาศในห้องแคบลง แม้มีหน้าต่างเปิดก็เหมือนไม่มีอากาศพอให้หายใจ ทุกวินาทีลากยาวเกินทน เสียงนกกลางคืนร้องแว่วเข้ามาจากนอกอาคาร ยิ่งตอกย้ำความเงียบที่น่าสะพรึง สายตาทุกคู่รอคอยคำตอบจากผู้กองชันชัย ผู้กองชันชัยกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผากจนเสียงขยับคอได้ยินชัด ดวงตาเขาหลบเลี่ยงแต่ไม่อาจหนีจากแรงกดดัน สารวัตรยกคางเล็กน้อย แสงไฟสลัวสะท้อนบนดวงตาเย็นเฉียบ เหมือนคมมีดที่พร้อมจะเฉือนทุกความลับ ศศิธรเงยหน้าขึ้น แววตาเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความกล้าแฝงไว้ ริมฝีปากสั่นไหวเหมือนอยากพูดอะไรออกมา ทหารชายบางนายยกมือเช็ดเหงื่อ เสียงหายใจแรงขึ้นเป็นจังหวะ บรรยากาศเหมือนกำลังรอการระเบิด ผู้กองกัดฟันแน่น แผ่นหลังตรงขึงตะไหลสั่นเล็กน้อย เขาพยายามรักษาสีหน้าไม่ให้แตกหัก สารวัตรก้าวเข้าใกล้เพียงครึ่งก้าว ระยะห่างสั้นลงจนความเย็นจากสายตากระแทกเข้าเต็มอก เสียงดังเพียงอย่างเดียวคือหัวใจทุกคนที่เต้นรัว ผมถามใครเป็นคนสั่ง น้ำเสียงเย็นเยียบแต่หนักแน่น ทุกถ้อยคำเหมือนตะปูตอกลงบนพื้นห้อง ศศิธรสูดลมหายใจลึก เธอเหลือบมองไปที่ผู้กองอีกครั้ง ราวกับรอให้เขาตัดสินใจว่าจะรับหรือปฏิเสธ ผู้กองขยับริมฝีปาก เสียงแผ่วเบาหลุดออกมา ไม่มีใครในห้องแน่ใจว่าเขากำลังพูดอะไร สารวัตรหรี่ตา ก้าวขยับใกล้มากขึ้นอีกครั้ง กลิ่นเหล็กและน้ำมันจากชุดเครื่องแบบลอยเข้ามาแตะจมูกของศศิธร ความเงียบครั้งนี้หนักหน่วงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ทุกวินาทีเหมือนกำลังบีบคอทุกคนในห้อง จนไม่มีใครกล้ากระพริบตา แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบอีกครั้ง เงาของผู้กองและสารวัตรทาบทับบนผนังซีเมนต์ยืดยาวเหมือนเงาผีที่กำลังเฝ้ามอง ผู้กองสูดลมหายใจแรง เสียงดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบ ฝ่ามือเขากำแน่นจนเส้นเลือดโป่งพอง สายตาของทหารทุกนายจับจ้อง ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่กล้าขยับ ความกดดันกดทับหนักเหมือนหินถล่ม สารวัตรเอียงศีรษะเล็กน้อย น้ำเสียงเรียบเย็นดังขึ้นอีกครั้ง หรือว่าคำสั่งนี้มาจากท่านเอง ศศิธรตัวแข็ง ดวงตาเบิกกว้าง หัวใจเหมือนหยุดเต้นในชั่ววินาที ผู้กองเม้มปาก หยาดเหงื่อไหลลงจากขมับ ใบหน้าซีดขาวราวกับเลือดไหลออกไปหมด ทหารชายบางนายกลืนน้ำลายเสียงดัง อีกบางนายหันมองกันอย่างไม่เชื่อสายตา ความสงสัยก่อตัวเป็นระลอกคลื่นในห้องแคบ สายลมกลางคืนพัดลอดหน้าต่างเข้ามา เสียงประตูไม้สั่นเอียดอาร์ตอย่างชวนขนลุก ความหนาวเย็นซึมเข้าสู่ผิวกายทุกคน สารวัตรก้าวเข้าใกล้อีกครั้ง ปลายรองเท้าแทบจะชนปลายเท้าผู้กอง แววตาคมกริบจ้องลึกจนเหมือนจะเจาะเข้าไปในหัวใจ เสียงหัวใจของศศิธรดังสะท้อนในหูตัวเอง ทุกลมหายใจสั้นกระชั้นและสั่นเครือ เธอรู้ว่าชั่วขณะนี้ความจริงกำลังจะถูกเปิดโปง ริมฝีปากผู้กองสั่น เขาพยายามเอ่ยคำบางอย่าง แต่เสียงแหบพร่าเหมือนถูกบีบออกจากลำคอ สารวัตรโน้มตัวต่ำลง สายตาจ้องตรงไม่กระพริบ ลมหายใจเย็นเฉียบเป่าปะทะใบหน้าผู้กอง ศศิธรกัดฟัน ฝ่ามือกำแน่นจนเล็บจิกเนื้อ เลือดซึมออกมาเป็นรอยแดง ทหารรอบห้องยืนนิ่ง เสียงนกกลางคืนร้องแผ่วจากภายนอก เหมือนกำลังย้ำเตือนว่าช่วงเวลานี้ไม่มีทางหนี ทันใดนั้น เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังขึ้นจากด้านนอกอีกครั้ง ใครบางคนกำลังก้าวเข้ามาใกล้ บานประตูไม้ถูกผลักเปิดแรงจนสั่นสะเทือน แสงไฟจากโถงนอกห้องสาดเข้ามา เผยให้เห็นร่างนายทหารชั้นสูงอีกคน ดวงตาทุกคู่หันไปมองพร้อมกัน ความเงียบกดทับยิ่งหนักกว่าเดิม แม้แต่เสียงหัวใจของตนเองยังดังเกินทน ผู้กองหันหน้ามองประตู สีหน้าซีดเซียวสั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ศศิธรเบิกตากว้างร่างสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ สายตาของสารวัตรไม่ละไปไหน เขายืนนิ่งแต่แรงกดดันเหมือนภูเขาถล่ม ทุกวินาทีรอคอยคำแรกที่จะหลุดจากปากนายทหารที่เพิ่งปรากฏตัว ร่างสูงใหญ่ในเครื่องแบบเต็มยศก้าวเข้ามา ยศบนบ่าแวววาวสะท้อนแสงไฟ ทุกเสียงฝีเท้าเขาดังก้องเหมือนค้องประหาร ทหารทุกนายรีบยืนตรง เสียงส้นรองเท้ากระแทกพื้นพร้อมกัน ความเงียบหนาหนักปกคลุมทั่วทั้งห้อง ศศิธรหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกสั่น สายตาเธอจับจ้องบุคคลตรงหน้าอย่างไม่กล้ากระพริบ ผู้กองชาญชัยตัวแข็ง ดวงตาสั่นไหวแต่ไม่กล้าเอ่ยคำ ฝ่ามือเย็นเฉียบจนเหงื่อหยดลงบนพื้น นายทหารชั้นสูงหยุดยืนกลางห้อง สายตาคมกริบกวาดมองไปรอบตัว แววตานั้นเหมือนรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น สารวัตรยกมือทำความเคารพ เสียงทุ้มหนักดังขึ้น ท่านมาได้ทันเวลา บรรยากาศขึงตึงจนทุกคนแทบหยุดหายใจ เพดานต่ำและแสงไฟกระพริบยิ่งทำให้ห้องแคบลง ความเงียบที่ตามมาหนักเหมือนก้อนหินพันกิโลถามลงบนอก ดวงตาของศศิธรเบิกกว้าง เธอไม่รู้ว่าคำแรกจากปากนายทหารนั้นจะเป็นคำปลดปล่อย หรือเป็นคำพิพากษาที่จะเปลี่ยนชะตาทุกคนในห้อง นายทหารชั้นสูงค่อยๆเงยหน้า แสงไฟสลัวสะท้อนบนดวงตาคมเข้ม สายตาเย็นเยียบจ้องไปที่ผู้กองอย่างไม่ละวาง เสียงในห้องเงียบกริบ แม้แต่ลมที่พัดลอดหน้าต่างก็เหมือนหยุดไหล ทุกคู่สายตาจับจ้องเพียงที่เดียว ผู้กองชันชัยกลืนน้ำลาย ร่างสูงใหญ่ของเขาในตอนนี้ดูเล็กลงอย่างประหลาด เหงื่อเม็ดโตไหลรินตามขมับ ศศิธรยืนนิ่ง ความกลัวและความหมองปะปนในแววตา ริมฝีปากสั่นแต่ยังคงปิดสนิท ทันใดนั้นเสียงนายทหารชั้นสูงดังขึ้น ชัดเจนหนักแน่น ฉันต้องการคำอธิบายเดี๋ยวนี้ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางห้อง ทหารบางนายสะดุ้ง บางนายหายใจแรงเหมือนนอกจะแตก ผู้กองชันชัยยืนนิ่ง มือสั่นเล็กน้อย เขาเหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ สารวัตรก้าวถอยออกเล็กน้อย เปิดทางให้สายตาสองคู่ปะทะกันเต็มแรง บรรยากาศหนักหน่วงจนแทบจะกดทับร่างทุกคนให้จมพื้น หัวใจศศิธรเต้นแรงราวจะทะลุออกมา เธอรู้ว่าเพียงคำตอบเดียว จะเปลี่ยนความเงียบนี้เป็นพายุที่ไม่มีใครหยุดได้ ริมฝีปากผู้กองขยับ เสียงแผ่วเบาหลุดรอดออกมา เหมือนเสียงคนสารภาพบาปในความมืด ผมเป็นคนสั่งเอง ทันทีที่คำพูดนั้นดังขึ้น ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดหมุน ทหารหลายคนหันมองกันด้วยสีหน้าตกตะลึง ศศิธรยืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาคลอ ลมหายใจขาดห้วงราวกับโลกทั้งใบพังทลาย สารวัตรหรี่ตา สีหน้าเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม ร่างของเขาขยับเข้าประชิดผู้กองเพียงก้าวเดียว ผู้กองชันชัยกัดฟัน เสียงหายใจดังแรง เขาเหมือนพยายามยืนหยัดทั้งที่หัวไหล่สั่นระริก นายทหารชั้นสูงไม่พูดทันที แต่สายตาที่มองตรงไปยังผู้กองกลับเฉียบคมราวกับคมดาบ ทุกวินาทีที่เงียบงันคือการลงโทษที่โหดร้ายที่สุด เสียงไฟฟ้ากระพริบดังแผ่ว เงาในห้องสั่นไหวราวกับกำลังมีชีวิต บรรยากาศกดทับหนักจนทุกคนแทบหายใจไม่ออก แล้วเสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้นอีกครั้ง นายรู้ตัวหรือไม่ว่าสิ่งที่ทำคือความผิดร้ายแรง คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปกลางใจทุกคน ความเงียบกลับมาเยือนอีกครั้ง และทุกคนในห้องรู้ดีว่าต่อจากนี้จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้กองชาญชัยเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาแข็งกระด้างแต่สั่นไหวอยู่ลึกๆ ริมฝีปากเม้มแน่นก่อนตอบด้วยเสียงสั่นพร่า ผมรู้ตัวครับ เสียงนั้นดังสะท้อนในห้องแคบ ทหารบางนายเผลอสูดลมหายใจแรง ความเงียบถามกลับเข้ามาหนักยิ่งกว่าเดิม ศศิธรยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เธอรู้ว่าคำสารภาพนี้คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า นายทหารชั้นสูงยืนนิ่ง สายตาคมกริบจ้องลึกเข้าไปในวิญญาณผู้กอง ความกดดันแผ่ซ่านเหมือนคลื่นที่บดขยี้ทุกคน สารวัตรยืดตัวตรง มือจับด้ามกระบองแน่น พร้อมจะทำตามคำสั่งทุกเมื่อ เสียงหัวใจเต้นถี่รัวสะท้อนในอกของทุกคน ห้องทั้งห้องเหมือนเล็กลงจนแทบไม่มีอากาศให้หายใจ แม้แต่เสียงแมลงกลางคืนก็เงียบงันราวกับหยุดฟัง จากนั้น นายทหารชั้นสูงก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว แววตาเปลี่ยนเป็นดุดันเฉียบขาด เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นก้องห้อง นายจะต้องชี้แจงต่อหน้าคณะกรรมการทันที คำสั่งนั้นเหมือนคำพิพากษา ทำให้ทหารทั้งห้องสะดุ้ง ศศิธรหายใจขัดขาทั้งสองแทบไร้แรง ผู้กองชันชัยก้มศีรษะต่ำ ดวงตาหลุบลงไม่อาจสบใครได้ แต่ภายในอกกลับปั่นป่วนเหมือนพายุที่กำลังคลุกรุ่นอยู่ในเงามืด เสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นดังชัด สารวัตรก้าวเข้าไปยืนข้างผู้กอง เงาของทั้งสองทาบยาวบนผนังซีเมนต์เย็นชื้น ผู้กองชันชัยหายใจแรง เหงื่อเม็ดโตไหลลงข้างแก้ม มือทั้งสองกำแน่นเหมือนยึดสติครั้งสุดท้าย ศศิธรยืนนิ่ง หัวใจเธอสั่นสะท้านไม่หยุด ภาพตรงหน้าช่างโหดร้ายเกินกว่าจะรับได้ นายทหารชั้นสูงยกมือขึ้น สัญญาณเล็กน้อยแต่เฉียบขาด บรรยากาศทั้งห้องตึงราวกับจะระเบิด เสียงทหารเวรด้านนอกดังขึ้น ประตูไม้ถูกผลักเปิดกว้าง ทหารอีกสองนายรีบก้าวเข้ามาพร้อมอาวุธในมือ สายตาของทุกคนหันไปมองพร้อมกัน ความกดดันเพิ่มขึ้นจนเหมือนอากาศหายไปจากห้อง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดหวั่น ผู้กองชันชัยหลับตาลง ราวกับยอมรับชะตาที่ไม่อาจหลีกหนี ริมฝีปากขยับช้าๆแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ศศิธรยกมือขึ้นเล็กน้อย เหมือนอยากเอ่ยอะไรบางอย่าง แต่เสียงกลับติดค้างอยู่ในลำคอ นายทหารชั้นสูงก้าวเข้ามาใกล้ แสงไฟสลัวสะท้อนยศบนบ่าอย่างชัดเจน แล้วน้ำเสียงเด็ดขาดก็เปล่งออกมา พาตัวเขาไป คำสั่งนั้นก้องสะท้อน ทหารทั้งห้องยืนนิ่งเหมือนถูกตรึง ก่อนที่ความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่จะเริ่มต้นขึ้น ทหารสองนายก้าวเข้ามาขนาบข้างผู้กองชาญชัย เสียงกุญแจมือเหล็กกระทบกันดังกริก ความเย็นของโลหะสะท้อนแสงไฟสลัววาบเข้าตา ผู้กองยืนนิ่ง ไม่ขัดขืนแต่แววตาเต็มไปด้วยความตึงเครียด กล้ามเนื้อกรามขบแน่นจนเห็นชัด ศศิธรสั่นไปทั้งร่าง น้ำตาไหลพรากโดยไม่อาจควบคุม เธอพยายามเอ่ยเสียงแต่ลำคอกลับแข็งราวกับถูกบีบ สารวัตรยืนเฝ้าอยู่ด้านข้าง มือจับกระบองแน่นสายตาคมกริบ เฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวอย่างไม่กระพริบตา เสียงกุญแจมือคล้องเข้ากับข้อมือผู้กอง เสียงเหล็กเสียดกันดังก้องไปทั่วห้องเงียบ ทุกคนขนลุกในความเงียบที่เยือกเย็น นายทหารชั้นสูงก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว สายตาจ้องไปที่ผู้กองด้วยความเย็นชา ใบหน้าไร้ร่องรอยความเห็นใจ บรรยากาศในห้องแคบลงราวกับผนังทั้งสี่บีบเข้าหากัน ทหารทุกนายยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น มีเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่ดังสะท้อนในหู ศศิธรยกมือปิดหน้า เสียงสะอื้นเบาๆหลุดออกมา แต่เธอไม่อาจหยุดยั้งอะไรได้อีกแล้ว เสียงสั่งการดังขึ้นอีกครั้ง นำตัวออกไปต่อหน้ากองบังคับบัญชาเดี๋ยวนี้ คำพูดนั้นฟังเหมือนค้อนตอกลงบนโลงไม้ ทุกคนรู้ว่าชะตาของผู้กองชาญชัยกำลังถูกลากเข้าสู่เงามืดที่ไม่มีวันหวนกลับ เสียงรองเท้าบูทลากไปตามพื้นดังก้อง ผู้กองชาญชัยถูกทหารสองนายพาเดินออกจากห้อง กุญแจมือสะท้อนแสงไฟสลัวว่าไปตามจังหวะก้าว ศศิธรมองตาม สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและไม่ยอมรับ หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะฉีกขาดออกเป็นเสี่ยงๆทหารรอบห้องยังคงยืนนิ่ง ไม่มีใครเอ่ยคำใด ความเงียบกลายเป็นกำแพงหนาที่กดทับทุกคน นายทหารชั้นสูงยืนนิ่งอยู่กลางห้อง สีหน้าคมเข้มไร้รอยอารมณ์ แต่แววตานั้นกลับแฝงบางสิ่งที่ยากจะอ่านออก สารวัตรยกมือเคารพสั้นๆ ก่อนก้าวตามออกไปอย่างมั่นคง เสียงรองเท้าของเขาหนักแน่นเหมือนตราประทับแห่งอำนาจ ศศิธรยกมือปิดปาก เสียงสะอื้นดังแผ่ว น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด เธอรู้ว่าเหตุการณ์ตรงหน้า จะกลายเป็นเรื่องเล่าที่สั่นสะเทือนทั้งกองร้อย และไม่มีใครลืมภาพนี้ไปได้ตลอดชีวิต บรรยากาศในห้องยังคงหนักอึ้ง แสงไฟกระพริบอ่อนแรงราวกับจะดับลง ทุกคนยืนอยู่ในความเงียบที่ยาวนานจนแทบขาดใจ แล้วเสียงบานประตูไม้ปิดดัง ปัง ความสั่นสะเทือนสะท้อนผ่านพื้นและผนัง เหมือนปิดผนึกชะตาของผู้กองชาญชัยไปตลอดกาล ศศิธรยืนนิ่งร่างกายไร้เรี่ยวแรง หัวใจเธอยังเต้นแรงไม่หยุด ความรู้สึกหนักหน่วงถาโถมเหมือนถูกถ่วงด้วยโซ่เหล็ก ทหารหลายคนก้มหน้า ไม่กล้าสบตากันเอง บางคนกำหมัดแน่นบางคนตัวสั่นเล็กน้อย บรรยากาศเงียบสงัด แม้แต่เสียงลมจากหน้าต่างก็เหมือนหยุดนิ่ง ห้องกองร้อยที่เคยคึกคักกลับกลายเป็นหลุมศพเงียบงัน นายทหารชั้นสูงยืนนิ่ง สายตาคมกริบกวาดมองไปทั่วห้อง ดวงตาทุกคู่ที่สบตากับเขารีบหลบสายทันที ศศิธรพยายามกลั้นสะอื้น แต่เสียงหายใจสั่นเครือยังเล็ดลอดออกมา เธอรู้ว่าทุกอย่างไม่จบแค่การถูกพาตัวไป ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ เสียงทุ้มของนายทหารชั้นสูงดังชัด จะต้องรายงานต่อเบื้องบน คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด เหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบคอทุกคนพร้อมกัน ทหารบางนายขยับตัวเล็กน้อยแต่ก็รีบยืนนิ่งทันที สายตาของศศิธรไหววูบ เธอไม่รู้ว่าชะตาของผู้กองจะเป็นเช่นไร และไม่รู้ด้วยว่าเรื่องนี้จะลากเธอเข้าไปลึกแค่ไหน แสงไฟสลัวกระพริบอีกรอบ เงาทุกเงาสั่นไหวบนผนัง บรรยากาศเหมือนพายุที่ยังไม่ทันเริ่มแต่พร้อมจะถาโถมเข้ามาเมื่อใดก็ได้ ศศิธรยืนก้มหน้า หยดน้ำตายังไหลลงตามแก้มไม่หยุด ปลายนิ้วสั่นจนไม่สามารถบังคับได้ ทหารทั้งห้องยืนนิ่งเหมือนหุ่นไร้ชีวิต ทุกคนรอคอยแต่ไม่รู้ว่ากำลังรอสิ่งใด ความเงียบกินเวลายาวนานจนแทบทำให้ใจหยุดเต้น นายทหารชั้นสูงก้าวช้าๆไปข้างหน้า เสียงส้นรองเท้ากระแทกพื้นดังสะท้อนก้อง แต่ละก้าวเหมือนถ่วงเวลาให้ยาวนานออกไปอีก สายตาเขาหยุดที่ศศิธร ราวกับเล็งตรงเข้าไปในหัวใจ จนเธอไม่กล้าสบกลับ ร้อยเอกหญิง เสียงทุ้มเข้มเรียกชื่อเธอชัดเจน ทุกสายตาในห้องหันมาจับจ้องทันที ศศิธรสะดุ้งเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ลมหายใจติดขัดเหมือนมีเงามืดกดทับ สิ่งที่เกิดขึ้นเธอเห็นทั้งหมดใช่หรือไม่ น้ำเสียงของเขาเย็นเฉียบ แต่แฝงแรงกดดันมหาศาลจนห้องทั้งห้องเงียบกริบ ศศิธรยืนนิ่ง ริมฝีปากสั่นไหวเหมือนจะตอบ แต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เอ่ยออกมา อาจเปลี่ยนชะตาของผู้กองชาญชัย และอาจเปลี่ยนชีวิตของเธอเองไปตลอดกาล เสียงหัวใจศศิธรดังสะท้อนในอก ร่างทั้งร่างสั่นจนยืนแทบไม่อยู่ เธอกัดริมฝีปากแน่นพยายามกลั้นเสียงสะอื้น ดวงตาของนายทหารชั้นสูงยังคงจ้องตรง แรงกดดันบีบคั้นเหมือนโซ่เหล็กรัดรอบลำคอ ทุกคู่สายตาในห้องรอคำตอบจากปากเธอ ศศิธรสูดลมหายใจสั้นๆ ริมฝีปากค่อยๆขยับ เสียงแผ่วเบาแทบไม่หลุดรอดออกมา หนูเห็นทั้งหมดค่ะ คำตอบนั้นทำให้ห้องทั้งห้องสถาน ทหารบางนายหันมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง บางนายเบือนหน้าหลบไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง นายทหารชั้นสูงยืนนิ่ง สายตาคมกริบหรี่ลงเพียงเล็กน้อย คล้ายคนที่ได้ยินสิ่งที่คาดไว้แล้ว ศศิธรเม้มปากจนเลือดซึม ดวงตาเธอสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยความกล้าแฝงอยู่ เธอรู้ว่าคำพูดนี้ไม่มีวันหวนกลับ สารวัตรที่ยืนข้างผนังขยับกายเล็กน้อย มือกำกระบองแน่น สายตาเขาจับจ้องศศิธรราวกับเธอเพิ่งโยนก้อนหินลงในบ่อน้ำลึก บรรยากาศในห้องอึดอัดจนแทบแตกสลาย เงาของทุกคนสั่นไหวไปตามแสงไฟกระพริบ และในความเงียบที่ตามมาทุกคนต่างรู้ว่า เรื่องราวกำลังดำดิ่งไปสู่จุดที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม ศศิธรยืนนิ่งน้ำตาไหลเงียบ ในอกสั่นสะท้านเหมือนถูกล่ามโซ่ไว้กับความจริง เธอไม่อาจถอยหลังจากสิ่งที่พูดออกไปแล้ว นายทหารชั้นสูงค่อยๆหันสายตาออกจากเธอ ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง ความกดดันหนักหน่วงยิ่งกว่าตอนแรก ดี เสียงทุ้มต่ำเปล่งออกมา คำเพียงคำเดียวกลับก้องไปทั่วห้องเหมือนระฆังพิพากษา ทหารทุกนายสะดุ้งเล็กน้อย บางคนเม้มปากจนซีดขาว บรรยากาศหนาวเย็นไหลผ่านเหมือนลมกลางคืน ศศิธรกำมือแน่น เล็บจิกเข้าที่ฝ่ามือจนรู้สึกเจ็บ แต่เธอยังยืนตรงไม่ขยับ นายทหารชั้นสูงหมุนตัวเล็กน้อย หันไปทางประตูที่ปิดอยู่ เงาของเขายาวทอดบนพื้นซีเมนต์เหมือนเส้นทางที่ไม่มีวันกลับ พรุ่งนี้เช้าทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ ต้องเข้ารายงานต่อหน้าคณะกรรมการสอบสวน คำสั่งนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เสียงหายใจดังขึ้นถี่รัวในความเงียบ ทหารบางนายก้มหน้าลงต่ำจนไม่กล้าสบตาใคร ศศิธรตัวแข็งร่างกายชา เธอรู้แล้วว่าคำตอบของเธอ ได้พาทุกคนเข้าสู่พายุที่ใหญ่กว่าที่คาดคิด เสียงคำสั่งสุดท้ายยังสะท้อนก้องในหัวของทุกคน เหมือนห้องทั้งห้องถูกตรึงด้วยโซ่แห่งความหวาดกลัว ไม่มีใครขยับแม้แต่น้อย นายทหารชั้นสูงยืนนิ่ง เงียบงันราวกับกำลังฟังเสียงหัวใจของทุกคนเต้น สายตาเขาเย็นชาเหมือนเหล็กกล้าไร้ความปราณี ศศิธรหายใจสั้นกระชั้น หน้าอกขยับแรงทุกครั้งที่สูดอากาศ แต่ยิ่งหายใจเท่าไรก็เหมือนอากาศยิ่งหมดไปจากห้อง ทหารชายบางนายตัวสั่น เหงื่อไหลอาบขมับแม้ในอากาศเย็น บางคนเบือนหน้าหลบเพราะไม่อาจทนสบตานายเหนือหัว สารวัตรก้าวออกมาจากเงามืด เสียงรองเท้าของเขากระแทกพื้นหนักแน่น ทำให้บรรยากาศกดทับจนหลายคนสะดุ้ง รับทราบคำสั่งครับ เสียงทุ้มหนักดังขึ้นจากปากสารวัตร ดังก้องราวกับตรึงความจริงลงบนพื้นซีเมนต์ ศศิธรก้มหน้า น้ำตายังคงหยดลงบนพื้นอย่างเงียบงัน เธอรู้ว่าพรุ่งนี้ไม่มีใครสามารถหลีกหนีได้ นายทหารชั้นสูงหันหลังกลับ บานประตูไม้ถูกเปิดออกอีกครั้ง แสงสลัวจากด้านนอกสาดเข้ามาก่อนจะค่อยๆมืดลงเมื่อประตูปิด เสียง ปัง ดังสนั่น ทำให้ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน และความมืดที่เหลืออยู่กลายเป็นเงาหนักที่กดทับทุกดวงใจ ศศิธรยังคงยืนนิ่งในความมืด เสียงสะอื้นเบาๆถูกกลืนหายไปกับอากาศอึดอัด หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกจากอก ทหารทุกนายไม่กล้าพูด ร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็ง มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆสลับกับความเงียบที่บีบคั้น แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบอีกครั้ง เงาของแต่ละคนสั่นไหวบนผนังซีเมนต์ ภาพเหล่านั้นเหมือนปีศาจที่คอยสะกดจิตทุกคนให้หวาดกลัว สารวัตรยืนนิ่งตรงมุมห้อง มือยังจับกระบองแน่นไม่ยอมปล่อย สายตาคมกริบจ้องไปข้างหน้าเหมือนเฝ้ารอคำสั่งต่อไป ศศิธรยกมือกดหน้าอก เธอรู้สึกเหมือนอากาศหายไปทีละน้อย ทุกการหายใจเจ็บปวดและหนักหน่วง ความเงียบกินเวลานานจนยากจะทน ทหารบางนายค่อยๆขยับเท้า เสียงรองเท้าเสียดสีกับพื้นดังเบาแต่กลับทำให้ทุกคนสะดุ้ง ดวงตาสิธรมองไปยังประตูที่ปิดสนิท เธอรู้ว่าหลังบานประตูนั้น คือเส้นทางที่จะพาทุกคนไปสู่ความจริงอันโหดร้ายในวันรุ่งขึ้น เธอกัดฟันแน่น หยาดน้ำตาหยดสุดท้ายร่วงลงกับพื้น ในใจเธอรู้ว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิต รุ่งเช้าในค่ายทหาร หมอกบางลอยคลอเหนือสนามหญ้า แสงแดดยามเช้าส่องผ่านเสาอาคารท่าเป็นเงายาว เสียงนกก้องกังวานแทนที่ความเงียบของค่ำคืน ทหารแต่ละนายเดินเรียงแถวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ทุกก้าวเหมือนถูกถ่วงด้วยความลับที่หนักอึ้ง ศศิธรเดินช้าๆ ใบหน้ายังซีดเผือดแต่สายตาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เธอรู้ว่าหนีไม่ได้และความจริงต้องถูกเปิดเผย ในห้องประชุมใหญ่ นายทหารชั้นสูงนั่งอยู่เบื้องหน้า รอบตัวเต็มไปด้วยผู้บังคับบัญชาและสายตาจับจ้อง ผู้กองชาญชัยถูกนำเข้ามา กุญแจมือยังตรึงข้อมือทั้งสอง แต่ร่างกายของเขายังคงยืดตรงด้วยศักดิ์ศรี บรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ทุกคนรอเพียงคำพูดแรก ที่จะชี้ชะตาของคนทั้งกองร้อย ศศิธรยืนขึ้น ลมหายใจเธอสั่นแต่เสียงที่เปล่งออกมาชัดเจน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนหนูพร้อมจะเล่าความจริงทั้งหมด คำพูดนั้นทำให้ความเงียบแตกสลาย สายตาหลายคู่เบิกกว้าง บรรยากาศหนักอึ้งพลันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความโปร่งใส ผู้กองชันชัยหลับตาลง ราวกับยอมรับชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงกุญแจมือดังเบาแต่สะท้อนชัดในหัวใจทุกคน นายทหารชั้นสูงพยักหน้า แววตาแข็งกร้าวแต่เปี่ยมด้วยความเด็ดขาด วันนี้ความจริงจะถูกจารึกและความยุติธรรมจะเริ่มต้น แสงแดดสาดเข้ามาทางหน้าต่าง เงามืดที่กดทับทั้งคืนค่อยๆสลายไป ทิ้งไว้เพียงความจริงที่ไม่มีใครอาจหลีกหนี เรื่องราวอันสั่นสะเทือนในค่ายทหาร จบลงด้วยการเริ่มต้นของความยุติธรรม และเสียงของความจริงที่ไม่อาจถูกทำให้เงียบอีกต่อไป